ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ มีเรื่องราวมากมายที่ถูกเล่าขาน เรื่องราวของวีรบุรุษ ผู้พิชิต หรือนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่มีเพียงไม่กี่เรื่องราวเท่านั้น ที่สะท้อนให้เห็นถึงความมืดมิดที่สุดในจิตใจมนุษย์ และแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดแห่งการหลุดพ้น ได้ในคราเดียวกัน นี่คือตำนานที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความเกลียดชัง แต่เริ่มต้นด้วยความไร้เดียงสา นี่คือเรื่องราวของบุรุษผู้ที่ชื่อของเขาเคยทำให้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องประหวั่นพรั่นพรึง จนแทบไม่กล้าขยับเขยื้อนกองทัพ บุรุษผู้ครอบครองสถิติแห่งความตายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคนหนึ่งในพุทธกาล องคุลิมาล มหาโจรผู้ร้อยพวงมาลัยด้วยนิ้วมือมนุษย์ ก่อนที่โลกจะรู้จักเขาในนามของมัจจุราชเดินดิน เขาคือ อหิงสกะ นามที่แปลว่า ผู้ไม่เบียดเบียน เขาเป็นบุตรของปุโรหิตในราชสำนักพระเจ้าปเสนทิโกศล แห่งแคว้นโกศล ด้วยสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเหนือใคร และพละกำลังทางกายที่แข็งแกร่งดุจพญาช้างสาร อหิงสกะได้เดินทางไปศึกษาศิลปวิทยาการ ณสำนักที่สาปาโมก เมืองตักศิลา ความสามารถที่โดดเด่นเกินหน้าเกินตา เปรียบเสมือนดาบสองคม มันนำมาซึ่งความรักจากอาจารย์ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ปลุกปีศาจแห่งความริษยาในใจของศิษย์ร่วมสำนัก คำยุยง ปั้นน้ำเป็นตัว ถูกกรอกหูอาจารย์ที่สาปาโมกวันแล้ววันเล่า ว่าอหิงสกะคิดการใหญ่ หวังจะโค่นล้มอาจารย์ และแย่งชิงภรรยาของท่าน เมื่อความระแวงเข้าครอบงำปัญญา แม้แต่อาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็มืดบอดได้ ที่สาปาโมกวางแผนกำจัดศิษย์รักด้วยวิธีที่ยืมมือผู้อื่นฆ่า เขาเรียกอหิงสกะเข้าไปพบ และมอบวิชาขั้นสุดท้ายที่ไม่มีอยู่จริง อหิงสกะเอ๋ย หากเจ้าต้องการสำเร็จวิชาขั้นสูงสุด เจ้าจะต้องกระทำบูชาครู ด้วยการนำนิ้วมือขวาของมนุษย์มาให้ข้าจำนวน หนึ่งพัน นิ้ว หนึ่งพัน นิ้ว จาก หนึ่งพัน ชีวิต คำสั่งที่วิปริตผิดมนุษย์นี้ คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม อหิงสกะผู้ซื่อตรง แม้จิตใจจะต่อต้าน แต่ด้วยความเคารพเชื่อฟังอาจารย์อย่างสุดหัวใจ และความหลงผิดที่ถูกปลูกฝังว่า นี่คือหนทางเดียวสู่ความสำเร็จ เขาจึงจำต้องรับปาก และก้าวเดินออกจากแสงสว่าง เข้าสู่เงามืดของป่าลึก ในช่วงแรก อหิงสกะสังหารผู้คนด้วยความรู้สึกผิดอย่างมหันต์ แต่เมื่อจำนวนศพเพิ่มขึ้น จากหนึ่งเป็นสิบ จากสิบเป็นร้อย จิตใจของมนุษย์ย่อมสร้างกลไกป้องกันตัวเอง ความรู้สึกผิดเริ่มด้านชา ถูกแทนที่ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และความมุ่งมั่นที่จะทำให้ภารกิจบ้าคลั่งนี้จบสิ้นลงโดยเร็วที่สุด เพื่อให้นับจำนวนได้ง่ายเข้า และเพื่อไม่ให้นิ้วที่ตัดมาสูญหาย เขาจึงนำนิ้วเหล่านั้นมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ นี่คือที่มาของนามแฝงที่สั่นสะเทือนไปทั่วแผ่นดิน องคุลิมาล โจรผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย ข่าวความโหดเหี้ยมแพร่สะพัดไปไวยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง หมู่บ้านรอบป่าชัดที่องคุลิมาลกบฏดานอยู่ กลายเป็นเมืองร้าง ผู้คนทิ้งบ้านเรือนอพยพเข้าสู่เมืองสาวัตถี ความกลัวกัดกินหัวใจของประชาชน จนแม้แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลยังต้องระดมกองทัพม้าและพลเดินทางจำนวนมหาศาล เพื่อเตรียมออกปราบปรามโจรเพียงคนเดียวผู้นี้ นี่คืออานุภาพของความกลัวที่บุรุษเพียงคนเดียวสร้างขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลืออีกเพียงนิ้วเดียว อีกเพียงชีวิตเดียว ภารกิจนรกนี้ก็จะสิ้นสุดลง จิตใจขององคุลิมาลในยามนั้น หมกมุ่นอยู่เพียงสิ่งเดียวคือ การฆ่าเพื่อจบ เขาไม่สนแล้วว่าเหยื่อรายสุดท้ายจะเป็นใคร แม้กระทั่งมารดาบังเกิดเกล้าของตนเอง ที่กำลังเดินทางมาเพื่อเตือนลูกชายให้หนีการปราบปรามในเช้าวันนั้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่เล็งเห็นอุปนิสัยแห่งอรหัตผลในตัวของมหาโจร และเพื่อป้องกันอนันตริยกรรมอันหนักหน่วง หากองคุลิมาลกระทำปิตุฆาต คือฆ่าแม่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเสด็จพุทธดำเนินไปขวางทางระหว่างองคุลิมาลและมารดา เมื่อเห็นสมณะเดินมาเพียงลำพัง องคุลิมาลคิดว่านี่คือเหยื่อที่ง่ายดาย เขาถือดาบวิ่งไล่กวดอย่างสุดกำลัง แต่แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไม่ว่าเขาจะวิ่งเร็วเพียงใด ทุ่มเทพละกำลังดุจช้างสารสักแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถตามทันพระพุทธองค์ที่ทรงดำเนินด้วยอาการปกติได้เลย หยุดก่อนสมณะ หยุดเดี๋ยวนี้ เราหยุดแล้วองคุลิมาล ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด คำตรัสสั้นๆเพียงประโยคเดียว แต่ทรงพลานุภาพราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เราหยุดแล้ว องคุลิมาลชะงักงัน ความสับสนเข้าจู่โจม ท่านเดินอยู่แต่บอกว่าหยุด ข้าวิ่งจนแทบขาดใจ แต่ท่านบอกว่ายังไม่หยุด นี่มันหมายความว่าไกล ดูก่อนองคุลิมาล เราหยุดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หยุดจากการเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งปวงแล้ว ส่วนท่านนั้นยังไม่หยุดจากการกระทำอันโหดร้ายเหล่านั้น เราจึงชื่อว่าหยุดแล้ว ท่านจึงชื่อว่ายังไม่หยุด เพียงชั่วพริบตา แสงสว่างแห่งสัจธรรมได้ส่องทะลุเมฆหมอกแห่งอวิชชาที่ครอบงำจิตใจเขามานานนับปี สติปัญญาเดิมของอหิงสกะได้ตื่นขึ้น เขาตระหนักถึงความผิดบาปมหันต์ที่ได้กระทำลงไป ดาบที่เปื้อนเลือดถูกทิ้งลงสู่พื้น เขาทรุดกายลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์ และขอประทานการบวช การบวชไม่ใช่การล้างบาปในทันที แม้จะเปลี่ยนจากมหาโจรมาเป็นพระภิกษุผู้ทรงศีล แต่กรรมที่เคยกระทำไว้นั้น ยังคงติดตามท่านดุจเงาตามตัว ทุกครั้งที่ออกบิณฑบาต พระองคุลิมาลต้องเผชิญกับความเกลียดชัง ก้อนอิฐ ก้อนหิน และคำด่าทอจากญาติพี่น้องของผู้ที่ท่านเคยสังหาร ท่านต้องอดทนอดกลั้น รับผลกรรมนั้นด้วยความสงบ อดทนเถิดพราหมณ์ กรรมที่ท่านกระทำไว้นั้น หากไม่ได้บวช ท่านจะต้องเสวยผลในนรกตลอดกาลนาน การที่ท่านได้รับผลกรรมเพียงในชาตินี้ นับว่าเบาบางกว่ามาก จุดเปลี่ยนสำคัญที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตใจอย่างแท้จริง คือเมื่อท่านพบกับหญิงมีครรภ์ที่กำลังตกเลือดและเจ็บปวดเจียนตาย จิตใจที่เคยโหดเหี้ยม กลับเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาสงสาร ท่านรีบกลับไปทูลถามวิธีช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้า และนั่นคือที่มาขององคุลิมาลปริต คาถาที่ท่านตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างเอาความบริสุทธิ์ของศีลของท่าน นับตั้งแต่บวชมา เพื่อช่วยชีวิตแม่และเด็ก ยะโตหังพทินี อริยายะชาติยาชาโต นาพิชานามิสันจิตจะปานัง ชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุ โสทิกัปพัสสะ ดูก่อนน้องหญิง ตั้งแต่เราเกิดโดยอริยชาติแล้ว เราไม่เคยจงใจปลงสัตว์จากชีวิตเลย ด้วยสัจวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน ขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของท่าน ด้วยความเพียรพยายามในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และการใช้หนี้กรรมด้วยความอดทน ในที่สุด จิตของท่านก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง บรรลุเป็นพระอรหันต์ จากมหาโจรผู้โหดเหี้ยมที่สุด กลับเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ผู้ที่ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด และเปี่ยมไปด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง เรื่องราวขององคุลิมาล คือประจักษ์พยานที่ทรงพลังที่สุดว่า ไม่มีใครที่เลวเกินกว่าจะกลับตัว ไม่ว่าอดีตจะมืดมนเพียงใด หากมีกัลยาณมิตรชี้ทางสว่าง และมีความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง แสงสว่างแห่งการหลุดพ้น ก็พร้อมจะสาดสว่างไปถึงเสมอ นี่คือตำนานที่จะยังคงก้องกังวาน เตือนสติ และให้กำลังใจมวลมนุษยชาติ สืบต่อไป ตราบชั่วกาลนาน